สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงภาษาอีสานวันละสองสามคำค่ะ อยู่กับอ้อยกนกทิพย์คำเพชรดีค่ะ วันนี้นะคะคำแรกขอเสนอคำว่า ส่าค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่าส่าไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ส่าสาวส่าสาวลือนะคะ ก็เป็นสาวที่มีชื่อเสียงนะคะ ส่านี่หมายถึงนะคะ หมายถึงลือ หรือว่าคำเลื่องลือนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อวานซืนนะคะ ถือเขาซ่าเขาลือว่าไปพ้อผู้บ่าวอยู่หน้าบิ๊กซีนะคะ ก็แปลว่าเมื่อวานนี้นะคะ น้องตกใจหมดนะคะ ได้ลือกันว่าไปเจอหน้าพี่อยู่บิ๊กซีนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าส่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มาต่อด้วยคำนี้ค่ะท่านผู้ชมคะคำว่าเอิญค่ะ เคยได้ยินบ่คะ เอิญหมู่เอิญพวกนะคะ ก็แปลว่าเรียกนั่นเองค่ะ คำว่าเอิญก็แปลว่าเรียกค่ะท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตอนยังน้อยนะคะเขามักฮ้องค่อยว่าอีแหล่นะคะ ก็แปลว่าตอนเด็กๆนะคะ เพื่อนๆชอบเรียกฉันว่าอีดำนะคะ อีดำอีแหล่โซตายนะคะ แหล่ก็หมายถึงสีคล้ำๆดำๆนั่นเองค่ะท่านผู้ชม อ่าคำต่อไปลื่นค่ะ ลื่นในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงลื่นหกล้มนะคะ ลื่นในที่นี้หมายถึง เอ่อเกินหน้าเกินตาค่ะเฮ็ดอีหยังที่มัน อยากอยากเด่นอยากดังเกินหมู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สูสูสูคือมักอีหยังเฮ็ดลื่นหน้าลื่นตาหมู่แท้นะคะ ก็แปลได้ว่า เธอเธอทำอะไรทำไมชอบทำเกินหน้าเกินตาเพื่อนจังนะคะ อ่ามาปิดท้ายด้วยคำนี้ค่ะท่านผู้ชมคำว่าดับแนวค่ะ ดับแนวเคยได้ยินไหมคะ ดับแนวนี่หมายถึงอะไรนะคะ ดับแนวก็หมายถึงสูญพันธุ์ค่ะท่านผู้ชม ระวังนะคะ ท่านใดที่มาทางทางภาคอีสานนะคะเป็นเขยอีสานระวังนะคะ ระวังดับแนวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เมียเพิ่นปอยนะคะ เมียเพิ่นด่านะคะว่า ถ้าเจ้าบ่เศร้ากินเหล้าน่ะค่อยสิฆ่าเจ้าดับแนวเลยนะ ก็แปลว่า ถ้าเจ้าถ้าคุณไม่เลิกกินเหล้า ฉันจะฆ่าคุณให้สูญพันธุ์ไปเลยนะคะ นี่คือความหมายของคำว่า ดับแนวค่ะท่านผู้ชม ดับแนวคือไม่เหลืออะไรเลย คือให้สูญพันธุ์ไปเลย ไม่มีเอ่อไม่มีกรรมพันธุ์ไม่มีอะไรสืบพันธุ์ประมาณนี้นะคะ ในความหมายแบบแบบกวนๆนะคะ ก็คือดับแนวนั่นเองค่ะท่านผู้ชม หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ